โอ้ย หลานยายวันนี้ลอยนอนเวนค่ะ โอ้น่ะเขาไปรีนอนในซอกพร้อมนี่ต่างหาก มามามาไปสั่งลูกชิ้นเร็วๆลูกชิ้นเจ้าอร่อยมาแล้วลูกชิ้นปิ้ง หิวข้าวแล้วไหมล่ะ โอ้ยพี่แคมมาช่วยงานวันนี้ก็เลยอู้นอนเลยเว้ยไม่ไหวไม่ไหวฐานก็ไม่ขึ้นให้ โอ้ยวันนี้จ่ายแค่สองบาทพอละมั้งค่าแรงเนี่ย ไปวันนี้เราก็จะไปกินลูกชิ้นปิ้งค่ะ เหมือนพี่ลิซ่าเลยค่ะแต่ว่าของเราเป็นลูกชิ้นปิ้งนะคะให้หลาน จ้า
ถ้าได้หน่อยไปใส่อีก
นี่ไงคะมากินลูกชิ้นปิ้งกันค่ะ มายายแจ๋ว ไอ้แจ๋วมากิน เด็กหญิงแยมก็จะมากินลูกชิ้นปิ้งค่ะวันนี้มาเร็วๆมา นั่นน่ะ มาเป็นสายเป็นสายเลยค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะวันนี้หลานสายกินก็จะมาอยู่ที่ลูกชิ้นปิ้งค่ะวันนี้จัดไป เจ้าอร่อยนะคะนี่ลูกชิ้นตัวนี้ ไหนน้องแยมคะ ไหนน้องแยมคะพี่แคมมาเร็วๆแป้งมาเร็วแป้งมาเร็วระวังรถด้วย อ่านพ่อค้านะคะ มาเร็วค่ะมาเร็วเนี่ยเอาแยมซื้อสิคะเลือกมาจะเอาไม้ไหน อร่อยนะคะน้ำจิ้มก็รสเด็ดจ้ะหยิบเลยลูกหยิบมาใส่ โอเคใส่ไฟไว้เลย น้องแป้งเอาอะไรน้องแป้งหยิบมาสิคะ หยิบเลยหนูชอบกินอะไร จ้าเอาไป วันนี้สวัสดีกันหรือยังคะวันนี้สวัสดีค่ะ เร็ววันนี้ยายหลานสายกินก็มาอยู่ที่ลูกชิ้นปิ้งนะคะ เจ้าอร่อยอร่อยซะด้วย น้องแยมชอบกินเหมือนพี่ลิซ่าเลยแต่ของเรานั่งกินนอนกินก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องยืนกินค่ะนั่งกินนอนกินก็ได้จ้ะ อร่อยอร่อยน้ำจิ้มก็รสเด็ดอืมไม้ละห้าบาทเอง ถูกไม่แพงค่ะ
รีวิวรีวิว
ค่ะมาเลยค่ะอุดหนุนกันเยอะๆเห็นไหมขายดี ไปพี่แคมไปเลือกพี่แคมจะกินอะไรคะ ดูน้ำจิ้มของพี่เขาโอ้น้ำจิ้มน่าทานมากเลยค่ะ น้ำจิ้มมีสองอย่างนะคะ นี่ผักก็มีเพียบเพียบ แตงกวายั่วๆเห็นไหม ชิ้นเพียบเลยลูกชิ้นเพียบลูกชิ้นเพียบพี่แคมเลือกเอาเลย อืมลูกชิ้นนานาชนิดเลยค่ะ ฮอทดอกก็มี เนื้อหมูมีหมดนะคะ เอ็นหมูเอ็นเนื้อมีค่ะปลาหมึกย่างด้วย หญิงแป้งคะ อร่อยไหมเจ้านี้ อร่อยไหมคะทำไงล่ะคะถ้าอร่อยอ่ะ ต้องรอชิมดูนะคะ เดี๋ยวน้องๆจะไปชิมให้ดู หลานๆจะไปชิมให้ดูนะคะ ค่ะ ค่ะ ดูหน้าคนขายด้วย การันตีความอร่อยจ้า อ่ะ เนาะ พี่แคมเข้ามา เออขยับมา เข้ามา อ่า มาพี่แคมมาแม่
ไม่ไม่
สวัสดีค่ะเร็ว เอาหนาขึ้นอึ้งเจ้ะ เอาวางก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหลานสายกินเราก็มาอยู่ที่ตลาดต้นตาลเหมือนเดิม วันนี้เราจะกินลูกชิ้นปิ้งเหมือนพี่ลิซ่า แต่ของเราเป็นลูกชิ้นปิ้ง นั่งกินนอนกินได้ค่ะ ตามใจลูกน้องลูกหลานเลยค่ะ จัดไปใครชอบอะไรก็จัดไปเลยค่ะ น้ำจิ้มมีสองอย่างนะคะ ดูสิคะน้ำจิ้มอร่อยอร่อยด้วย พี่เขาแถมแตงให้เยอะมากเลยค่ะ ดูสิเนี่ย
เอาไปตามแตง
เออ ร้านบอกว่าเอาไปตำแตงได้เลยค่ะ อืม อ่ะ ขอเทแตงหน่อยนะคะ อืม อืม มาเทแตงเลยเนาะ เทมันใส่แบบนี้เลยลูกทุ่งเลยค่ะ อืม โอ้โห พี่เขาบอกว่าเราไปไลฟ์สดให้ พี่เลยบอกว่า แถมลูกชิ้นให้ แล้วก็แถมแตงให้เลยค่ะ กลายเป็นว่าลูกชิ้นหรือแตงกันแน่เนี่ย อือหือ
ได้จ่ายตังค์
เอ้า เดินมาเฉยเลย เดี๋ยวเราค่อยไปจ่ายก็ได้นะ หรือว่าอิบมากินก่อนเลยใช่ไหม โอ้ย งงเหมือนกันนะเนี่ย พี่แคมไปจ่ายไปเร็วๆ กี่บาทไม่รู้ ไปถามสิ พ่อค้ากี่บาท ไปถามเร็วๆ ไม่รู้ว่ากี่บาทนี่เนี่ย มาตัวปิวเลย โอ้ย เลือดไหลใช่ไหม ชักดาบอยู่เรื่อย <laughs> ไอ้หลานสายกินไปกินที่ไหน ชักดาบอยู่เรื่อยเลย อืม
นี่
เออ ทำไป โอ้โห ดูลูกชิ้นเนี่ย กินจนแก้มป่องเลยค่ะ ไหน ดูสิ คนเนี้ย เคี้ยวหนังกระติกหรือเคี้ยวปลาหมึกคะ
มันเหม่อลอย
<laughs> มันเหม่อลอย ตัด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  <laughs> กินแล้วก็สนุกสนานค่ะ ได้กินแล้วก็สนุกสนานค่ะ อื
ไม่ต้องจ่ายเชื่อมัน
ม อืม อืม อืม
ชิ้นร้อยสิบบาท
อืม เอาเหรียญด้วยเนาะ เอาเหรียญในกระเป๋ายาย มีกระป๋องยาย สิบบาทนี่ค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ ปลาหมึกอย่างนี้เลยนะคะ ปลาหมึกเป็นปลาหมึกนะคะ ชิ้นยั่วๆเลย อร่อยมาก อืม พี่ หมึกก็อร่อยนะคะ จิ้มจิ้ม อืม มากินปลาหมึกกับลูกชิ้น
ทำไมหยีหน้าหยีตาแบบนั้นด้วยอ่ะ
อืม
ฮะ ฟันไม่มีเหรอคนแก่
<laughs> เคี้ยวยากค่ะ มาค่ะปลาหมึกนะคะปิ้งปลาหมึกยั่วๆค่ะ อืมน้ำจิ้มเขาเด็ดเหมือนกัน
เราแม่โฆษณาแล้ว
อืม จัดไปก่อนลูกคุยกับกล้องเราก่อน อืมให้ผู้ชมชม ให้ลูกชิ้นอร่อยขนาดไหน เสียงไม่ดังนะคะดังมาอีกสักหน่อยไหม อืม
โอ้ยไม่แย่พันคนตัวนี้
อืม อืม อืมอร่อยมาก เพียบค่ะลูกชิ้นเพียบค่ะโชว์ให้พี่ก็ดูอืมแตงยั่วๆด้วย อืม แป้งกินอะไรไหม อืม หันกล้องนะแป้งหน่อย อืม อืม อร่อยไหม อร่อยจนแมงวันจะมากินเป็นเพื่อนแล้วเนี่ย นี่เอ็นเนื้อนะคะเอ็นเนื้อชิ้นไม้เบ้อเร่อเลยค่ะ อร่อยไม่แพ้พี่ลิซ่าเลยค่ะ ใช่ไหมอร่อยไม่แพ้ลูกชิ้นพี่ลิซ่าใช่ไหมอืม อืม ถ้านี้อร่อยก็อร่อยจริงๆ ใครอยากทานมาทานนะคะตลาดต้นตาล ที่เขาขายในรถเข็นนะคะรถพ่วงใช่ไหม ใช่ไหม อืม กินเลยค่ะ ถ้ามันโฆษณาให้ใครช่วงนี้ อืม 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 อ่าคลิปนี้ก็จบแค่นี้ เดี๋ยวเราจะกินเป็นทางการเลยใช่ไหม อันนี้เรากินแบบ จิ้มติ๋มใช่ไหม บ๊ายบายกล้องเลยอืมบ๊ายบายค่ะ คลิปยายหลานสายกินอย่าลืมกด subscribe อะไร กดอะไรลูก น้องแป้งพูดตอนนี้ เอากินหลายอันเดี๋ยวเดี๋ยวพูดว่าไม่ให้ช่องตัวเองได้ไงเนาะลูกเนาะ อืมอย่าลืมอะไร กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดการติดตามคลิปของเราบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแฮมบ๊ายบายโอ้ซดน้ำเป็นกระปุกเลยเหรอฮะ บ๊ายบายไป ช่องคุณ